อันนี้เป็นเรื่องของการเขียน อันนี้เป็นเรื่องของการสร้างรูปเจ็ดเหลี่ยมภายในวงกลมนะคะ แบบแบ่งระยะศูนย์กลางวงกลม เหมือนเดิมนะคะ เราวัดขนาดว่าขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยเท่าไหร่ แล้วเราก็จะแบ่งเนี่ยลูกเส้นผ่าศูนย์กลางแนวตั้งเนี่ยนะคะ เป็นตามรูปหมายความว่าอันนี้คือมันเจ็ดเหลี่ยมแล้วก็ต้องแบ่งเป็น7ส่วน มันวัดไซส์มาได้37มิลเนาะนะคะ หาร7ส่วน เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ประมาณ 5.28 นะคะ 5.28 มิล เป็นจุดอีกละไม่ลงตัว เพราะฉะนั้นเราก็ลองมาวัด ครูอาจจะแบบ 5 บางอัน 5 บางอัน 5 เล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยนะลูก ไม่งั้นมันจะไม่พอดีเนาะก็จะได้จากนั้นนะคะ บอกแล้วถ้าเป็นเลขคี่เจ็ดเหลี่ยมมันคือเลขคี่ เพราะฉะนั้นเราก็จะสนใจเลขคี่ลูกนะคะ สนใจเลขคี่ทีนี้เราแบ่งเป็น7ส่วนก็จะมี 0 1 2 3 4 5 6 7 เดี๋ยวครูไฮไลท์ส่วนที่เราจะต้องใช้7ส่วนเนาะทีนี้เราก็ใช้วิธีการเดิม ลากเส้นไม่พอดีแป๊บหนึ่งนะคะ ลาก
ที่ก่อนนะ
กลับมาใหม่เนาะ เมื่อกี้มันหลุดไป ทีนี้เดี๋ยวเราจะใช้จุดฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะลูกที่เป็นจุดตัดนะคะ ลากไป ลากผ่าน โดยที่เอาจุดนี้ไว้อย่างนี้เนาะ แล้วก็ลากผ่านเลข1 เพราะอะไร เพราะมันเป็นเลข7 เลข7มันเป็นเลขคี่ อย่างที่ครูไฮไลท์ไว้ลูก เราจะสนใจ 1 3 5 7แต่ว่า7 <coughs> 7ตัวข้างบนอ่ะ มันเป็นตัวหลัก เราจะไม่ไปยุ่งกับมัน นี่ เราก็ลากไปเลยปุ๊บนะคะ เสร็จปุ๊บ 3ครูก็จะลากไป 3 5 ลากให้เกิดจุดตัดอะนะคะ นี่1 3 5ฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ ใช้จุดนี้เป็นจุดหมุน เอ้ยไม่ใช่สิ ใช้จุดนี้เป็นจุดอ้างอิงนะคะ เสร็จปุ๊บนี่ลากไป 3 5จากนั้นนะคะ เราก็ลากเส้น ลากเส้นคุณเริ่มตั้งแต่จุดนี้นะ จุดบนนะคะ ลากมาถึงตรงนี้เลย ที่มันสัมผัสกับเส้นขอบวงกลม นี่ด้านที่หนึ่งเนาะ ต่อไปนะคะ <coughs> มาจุดนี้ เดี๋ยวครูไฮไลท์ให้ดูดีกว่าไหม เดี๋ยวจะได้ไม่งง มีจุดนี้เนาะที่ตัดผ่านนะคะ มีจุดไหนอีกที่ตัดผ่าน มีจุดนี้นะคะ มีจุดไหนอีกลูก จุดนี้ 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 แล้วก็จุดนี้ เสร็จปุ๊บเราก็ลาก ไฮไลท์สีชมพูนะ เป็นจุดตัดเนาะ ก็ลาก นี่ถึงนี่ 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 เราก็จะได้เจ็ดเหลี่ยมละ ครบนะคะ